ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการแข่งขันคอนเสิร์ต The Trainer ซีซั่น2นะคะ และวันนี้เราก็ได้แชมป์ของเรานะคะก็คือทีหนึ่งน้องมินกับเทรนเนอร์จอยค่ะเดี๋ยวเราไปสอบถามความคิดเห็นของแฟนคลับที่หนึ่งกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อยินดีกับพี่จอยแล้วก็น้องมินมาก น้องมินทำเต็มที่แล้วก็เอ่อเชียร์พี่จอยด้วยนะคะ พี่จอยเป็นเทรนเนอร์ที่มีความสามารถมากค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ประทับใจที่สุดเลยค่ะไม่
มันไหมคะคอนเสิร์ต
มันมากค่ะ ไม่ผิดหวังที่มาเชียร์พี่จอยแล้วก็น้องมิน
ได้โหวตหรือเปล่าคะ
ได้โหวตไปค่ะ
โหวตไปเท่าไหร่คะ
ไม่อยากจะบอกหนึ่ง SMS เท่านั้น แต่น้องมินได้ด้วยความสามารถค่ะ แล้วก็มีพี่จอยเป็นเทรนเนอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่มิ้นสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องจอยค่ะ
ตอนนี้เราสองคนอยู่อยู่ในรายการอะไรคะ
The Trainer ซีซั่นสองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เราเราได้ผลประกาศผู้ชนะมาแล้วนะคะ
ตอน
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่มาดี ซึ่งใครได้คะน้องจอย
ไม่ใครเป็นไม่ได้ค่ะรู้จักเทรนเนอร์จอยและน้องมินค่ะ
ที่หนึ่งค่ะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็เรากำลังรอพี่จอยแล้วก็น้องมินนะคะลงมาเพื่อสัมภาษณ์อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะคอยติดตามบนเวทีนะคะ
รอสัมภาษณ์อยู่ ใช่
อีกสักครู่นึงนะคะ
เราจะไปพูดคุยกับเขาว่า เขารู้สึกยังไงกับการได้ตำแหน่งทีเหนือตำแหน่งแชมป์ The Trainer ในครั้งนี้นะคะ
ใช่นะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่ค่ะเร็วเป็นไงมั่งลูกวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับ
มองกล้องนะคะสนุกมากไหมครับ มันมากไหม
สนุกมากครับมันมากครับ
เหรอ น้องตูน แล้ววันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ต้องทนดีครับ
โอ้โหน่ารักมาก่ที่อะไรเอ่ย
นี สุดยอด
ที่สองครับ
ที่สองน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องพี่เจ้ารู้สึกไงบ้างคะ
พี่พี่ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ถามคนได้รางวัลดีกว่านะคะ
น้องเมย์รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะที่ได้รางวัลค่ะ
ดีใจแบบว่า
แบบว่ายังไงคะ
พูดไม่ถูกแล้วครับ
สนุกไหมคะวันนี้
เต็มที่แล้วครับ
คนสัมภาษณ์เข้ากล้องด้วยไหม
ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยไหมคะ
อ่าแล้วตอนที่
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่สละเวลามาดูมินวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวตให้มินด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วน้องมินจะขอบคุณอะไรพี่จอยบ้างคะ
กล่าวอะไรถึงพี่จอยนิดนึงค่ะ
คำถามนี้โดนถามร้อยรอบเลยเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
อันนี้
พี่จอยเป็นคนที่ใจดีที่สุด
หรอ
เห็นด้วย
น้องมินก็สนสุดเลยค่ะ แกล้งเราตลอดเลยค่ะ ไม่จริงหรอกน้องมินน่ารัก
คู่นี้น่ารักนะคะ
แล้วก็แข่งพี่จอยจะบอกกับน้องมินอะไรยังไงบ้างคะก่อนแข่ง
ก็ไม่ได้บอกอะไรบอกว่าให้สนุกให้เต็มที่เนอะเนอะสนุกแล้วมันก็ออกมาดีเองเนอะใช่ไหม
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่จอยฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ดันด้นมาเชียร์ถึงที่นี่บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดก็ยังอุตส่าห์มานะคะ แล้วก็โหวตโหวตโหวตให้น้องมิน ไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อโหวตเอ็มไทยหรือว่าโหวตแบบว่าเสียกระตังโหวตกันมาจนน้องมินชนะวันนี้ค่ะชัยชนะของน้องมินส่วนหนึ่งก็มาจากทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณพี่จอยมากค่ะ
การคันจมูกเนี่ยค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์คุณแม่น้องโคอี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่สามค่ะรู้สึกสนุกมากค่ะ สนุกกว่าลูกอีก
อ่าสนุกกับลูกอีกนะคะ
แดนทุกเพลงกระจาย เห็นหรือเปล่าคะกล้องจับหรือเปล่าคะ
จับค่ะเต็มที่วันนี้นะคะ คุณแม่กับคุณลูกนี่ขอถามว่าใครสวยกว่ากันคะ
เอ่อแม่ไม่สวยแต่เราใจได้ไหม ให้ลูกสวยค่ะ
ให้ลูกสวยใช่ไหมคะน้องโคอี้ไปไหนอะ
ค่ะ น้องคุยไปเปลี่ยนชุดค่ะ
ค่ะ วันนี้ฝากอะไรถึงแฟนคลับน้องโคอี้แล้วก็ถึงรายการ The Trainer หน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ขอบคุณมากทุกคน
เอาแบบคันๆเลยค่ะ
สำหรับทุกคนที่ทุกโหวตที่โหวตให้โคอี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์โคอี้นะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะว่างๆขอให้เจอกันที่สำนักงานค่ะ
ค่ะ คันจม
คันจมูกูค่ะ
ก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Have a good dream.